ระบบมันไม่แฟร์ ทำงานหนักแต่เงินไม่เคยพอใช้ เคยสงสัยไหม เราตื่นแต่เช้ารีบออกไปทำงาน กลับบ้านเหนื่อยแทบล้มทั้งยืน แต่สิ้นเดือนเงินเดือนก็แทบไม่เหลือ นี่มันเพราะเราไม่ขยันพอจริง ๆ หรือระบบมันถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนี้กันแน่ ความจริงคือ ระบบเศรษฐกิจวันนี้มันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนส่วนใหญ่รวย แต่มันสร้างมาเพื่อให้คนส่วนน้อย ถือครองทรัพย์สิน และปล่อยให้เงินทำงานแทน คนทำงานหนักเท่ากับใช้เวลาแลกเงิน แต่คนที่เข้าใจระบบใช้เงินสร้างเงิน เพราะแบบนี้ไง ถึงเห็นว่าคนบางกลุ่มเหมือนทำงานน้อย แต่รวยขึ้นทุกวัน ในขณะที่เราวิ่งอยู่ที่เดิม ถ้าอยากออกจากวงจรนี้ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนบทบาท จากแรงงานในระบบ ทับเจ้าของทรัพย์สินในระบบ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน อสังหา หรือธุรกิจเล็ก ๆ สิ่งเหล่านี้แหละคือตัวช่วยที่ทำให้เงินเริ่มทำงานแทนคุณ แล้วคุณล่ะ คิดว่าระบบนี้แฟร์กับคนทำงานหนักจริงๆ ไหม